หยุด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  บ่าวชานมีเรื่องอีกแล้ว มีเรื่องแล้ว มีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง สมัยก่อนเราใช้ควายไถนาเนาะยายต้อมเนาะ ไถคนก็เลี้ยงควาย มาไว้ท่าไถนา ไว้ท่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เป็นพาหนะก็ได้ ขี่ก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยุคสมัยเปลี่ยนไป เราก็ใช้รถไถควายเหล็ก ใช้ควายเหล็กแทน แต่ว่าควายมันย่างเริ่มออกย่างเริ่มหนึ่งก้าว สิ่งที่เราต้องเสียให้มันก็คือ <laughs> เสียหญ้า <laughs> เสียหญ้ากับเสียน้ำ ควายย่างควายเดิน เราเสียหญ้าเสียน้ำให้มันเดะ ต้องเลี้ยงดูเนาะยายต้อม <laughs> แต่ว่าควายเหล็กเดะบัดนี้ยายต้อมเสียหยัง
เฮ้ยเสียเงิน
<laughs>
ย่างก้าวอะไรก็เสียเงินก้าวแล้วนะ
ควายเหล็กเดินกี่ก้าว ก้าวแรกก็เสียเงินเลย เป็นหยังคือได้เสียเงิน
เอามันกินน้ำมันเนาะก็ต้องไปซื้อน้ำมันมันมันกิน มันบอกกินหญ้าคือควายเฮาเด้
<laughs> ควายเหล็กไม่กินหญ้านะจ๊ะ ควายเหล็กก้าวแค่ก้าวแรกก็เสียเงินเลย เพราะว่ามันกินน้ำมัน มันบ่กินหญ้า ก็ต้องเลือกอะเด้อ <laughs> ต้องเลือก เลี้ยงควายเสียหญ้าเสียน้ำ เลี้ยงควายเหล็กเสียเงิน <laughs> ควายก้าวเดินเสียหญ้าเสียน้ำ แต่ควายเหล็กก้าวแต่ละก้าวเสียเงิน เพราะมันกินน้ำมัน มันบ่กินหญ้า ลองเอาหญ้าให้กินแล้วก็บ่กินแหมควายเหล็ก <laughs> ไอ้จั่งซี้ล่ะ จั่งซี้คือคนเด้อ เลือกเอา จะเป็นควายเหล็กหรือจะเป็นควายจริง เลี้ยงคนให้มันเป็นควายเหล็ก เลี้ยงคนให้มันเป็นควายจริง อย่าไปหาว่าควายโง่เหมือนควายเดะ บ่ได้ ควายมันฉลาด แสนรู้พร้อม ฝึกหยังก็ได้ รู้คือหยังนี่ ฉลาดจะตายไปว่าควายโง่บ่ได้เดะ ไปเปรียบเทียบคนโง่กับควายบ่แม่น แต่ว่าคนน่ะมันคือควายเหล็ก เพราะว่า <laughs> ก้าวแรกก็เสียเงินแล้วคนนั่น บ่ได้กินน้ำมันดอก แต่ก็หาแต่แนวเสียเงินออกจากบ้านแต่ละก้าว เพราะฉะนั้นแล้ว คิดให้ดีเลี้ยงคนให้เป็นควาย ดีกว่าเลี้ยงคนให้เป็นควายเหล็ก เนาะยายต้อม พอเลี้ยงคนเป็นควายเหล็ก มันสิมาไถเงินเรานี่นะ คือจั่งควายเหล็กนี่ไถเงิน <laughs> ฝากไว้ให้คิด อย่าหาว่าสอนเลยนะ หาว่าสอน